เมื่อนายจ้างมีคำสั่งย้ายลูกจ้างไปทำงานที่ต่างประเทศ โดยได้ให้เงินเดือนและสวัสดิการที่มากขึ้นให้แก่ลูกจ้างเป็นการตอบแทน แต่ลูกจ้างกลับปฏิเสธคำสั่งย้ายดังกล่าว จนเป็นเหตุให้ถูกเลิกจ้าง การที่ลูกจ้างปฏิเสธคำสั่งนายจ้างเหมาะสมแล้วหรือไม่ที่จะต้องมาถูกเลิกจ้าง คดีนี้มีคำตอบค่ะ คดีนี้เกิดขึ้นณบริษัทแห่งหนึ่ง นายจ้างมีคำสั่งให้ลูกจ้างที่ดำรงตำแหน่งวิศวกร ย้ายไปทำงานที่ประเทศกัมพูชา โดยลูกจ้างได้รับเงินเดือนและสวัสดิการต่างๆจากบริษัทมากขึ้นกว่าเดิม แต่ลูกจ้างกลับปฏิเสธ เนื่องจากตัวลูกจ้างนั้นไม่อยากไปทำงานไกลบ้าน อยากอยู่ทำงานในตำแหน่งเดิมที่ประเทศไทย เมื่อนายจ้างทราบว่าลูกจ้างไม่ยินยอมไปทำงานตามคำสั่ง จึงเลิกจ้างลูกจ้าง เนื่องจากฝ่าฝืนข้อบังคับของบริษัท โดยการไม่ไปทำงานตามที่กำหนด ลูกจ้างไม่ยอมจึงร้องต่อศาลว่านายจ้างเลิกจ้างไม่เป็นธรรม คดีขึ้นสู่ศาล ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่ากรณีดังกล่าวถือเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และไม่เป็นธรรม เมื่อนายจ้างเลิกจ้างด้วยเหตุไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง จึงต้องจ่ายค่าชดเชย สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าเสียหายจากการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม
คดีนี้ศาลท่านเห็นว่า แม้นายจ้างมีอำนาจในการจัดการทรัพยากรบุคคลภายในองค์กรของตนก็ตาม แต่การบริหารจัดการนั้นจะต้องกระทำไปตามความเหมาะสมและความจำเป็นแก่สภาพแห่งงานของนายจ้าง การที่นายจ้างมีคำสั่งให้ลูกจ้างไปทำงานตำแหน่งวิศวกรประจำโครงการที่ตั้งอยู่ไกลถึงประเทศกัมพูชา โดยที่ลูกจ้างไม่ยินยอม ย่อมเป็นการเพิ่มภาระและก่อความเดือดร้อนอย่างมาก ให้แก่ลูกจ้างและครอบครัว ยากที่ลูกจ้างจะปฏิบัติตามคำสั่งได้ จึงไม่ถือเป็นกรณีที่นายจ้างใช้อำนาจจัดการบริหารงานบุคคล ตามความเหมาะสมหรือความจำเป็น แม้ลูกจ้างจะได้เลื่อนตำแหน่งค่าจ้างและสวัสดิการสูงขึ้น ก็เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และไม่เป็นธรรมแก่ลูกจ้าง ฉะนั้นการที่ลูกจ้างไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนายจ้าง ไม่ได้เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งนายจ้าง กรณีร้ายแรงตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 มาตรา 119 วงเล็บ 4 การเลิกจ้าง จึงเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม
งานที่สร้างความเดือดร้อนให้กับลูกจ้างเกินความเหมาะสมและยากที่จะปฏิบัติตามคำสั่งได้ เมื่อลูกจ้างไม่ยินยอมที่จะทำ นายจ้างไม่สามารถที่จะบังคับให้ลูกจ้างต้องทำงานตามที่นายจ้างสั่งได้ แม้นายจ้างจะมอบเงินเดือนหรือสวัสดิการที่มากขึ้นให้แก่ลูกจ้างเป็นการตอบแทนก็ตาม ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดีตอนต่อไปได้ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน